แซ่บ
เป๊ะ แฮ่
เอาครับ มาแม่มากินส้มนำกันนี่
ใสสมเดี๋ยวนี้
เอา ก็นี่เด้ส้ม
นี่มันบักขามบ่แม่นส้ม
สิบ่แม่นจั่งใดนี่มันส้มบักขามนี่แจ่วนี่นี่
เขาเอิ้นบักขามพริกเกลือ
สิเอิ้นหยังก็เอิ้นเถาะ บ้านกูเอิ้นส้มบักขาม
หืม คือกินเป็นตาแสบแท้น้ำลายกูแตกแล้วเดี๋ยวนี้
กินแม่ ของแซ่บเลยเด้นี่
แซ่บ อุ้ย แตวตุแตว เจียวถอยดี
บ้านกูเอิ้นแจ่วเว้ย
อุ้ยมันตกเป็นย้อย
มันก็แซ่บคือมึงว่าหั่นล่ะ
ตัวแสบคือมึงวันล่ะ ว่าแต่ มึงไปได้บักขามมาแต่ไส
ก็บักขามกูนี่ล่ะ
แต่ว่ากูบ่เห็นกกบักขามอยู่แถวนี้เลยเดะ
เออก็แถวบ้านกูนี่ล่ะบ่เห็นก็บ่ได้แปลว่าบ่มีเดะล่ะ เออคิดหยังหลายมีของดีก็กินไปเป็นหยังกินบ่กินก็แซ่บคือเก่าหั้นตั่ว
ทั้งกินทั้งแสบคือมึงว่าตัว แบบ แซ่บแฮงมื้อเก็บมาให้กูกินอีกแหน่เด้อ
ได้ได้
เออว่างหันแหมกูย่างผ่านมาบ่เหลือจักเลาจ่มอิหยังดอก
เลาจ่มว่าหยัง
เห็นเลาจ่มว่ามีคนมาลักบักขามเลา มึงเป็นหยัง
เด็กน้อยแถวนั้นละมั้งไปลักของเลา
แต่เบิ่งทรงเลาเครียดแรงเดะ
โอ้ยไผล่ะมาลักบักขามกูบาดนี่บักขามบักดกบานบ่มีพ่อหน่วย ผู้ใดลักไปมือหงิกมืองอปากบิดปากเบี้ยว ขี่ยอดใส่ผาเด้อผู้ใดมากินน้ำมันกับมันขี่เหียขี่ห้วยอุ้ยกูสูนเด้ มันละบ่ปลูกกินตัวนี่
เลาเว้าปานนั้นเลยบ่
แม่นหน้าเลาจริงจังแรงเดะ กูฟังกูก็ตื่นแทนบ่รู้ว่าตอนนี้คนลักสิเป็นจั่งใด
โอ้ย กูกินอิ่มแล้วกูก็อยากนอนเว้ย แย่แน่อยู่
มึงคือรู้ว่าเขาแย่
มึงเชื่อกู จั่งใดก็แย่แท้ๆ
มึงเป็นหยังเบสมึงเป็นหยัง
มึงก็ระวังไว้แหน่เด้อ
ระวังหยัง
กูคือคนลักบักขามเลาเอง
ฮะ
อย่าฮ้องแรง เดี๋ยวขี้ไหลคือกู
ขี้ไผไหล
มึงจำคำที่ป้าเลาเว้าบ่ได้ติ ว่าคันไผกินบักขามนำ ขอให้มันขี้เหี่ยขี้ฮวย
ฮะ มึงคือเป็นคนจั่งซั้น เออ บักเบส ขี้ไหล
ขอโทษเด้อป้าเด้อ ทีหลังสิบ่ลักอีกแล้วล่ะ
ผู้ใดลักไปมือหงิกมืองอปากบิดปากเบี้ยว ขี่ยอดใส่ผาเด้อผู้ใดมากินน้ำมันกับมันขี่เหียขี่ห้วย